พบวันนี้มาร่วมงานอะไรเอ่ย
ก็วันนี้นะครับได้รับเกียรตินะครับมาร่วมงานเป็นเอ่อ Italian Taste Journey นะครับผมของทางแบรนด์ Segafino Zenati นะครับผมก็วันนี้มาเข้าคลาสเรียนทำอิตาเลียนกาแฟครับ
อ๋อด้วยความที่แบบเปิดร้านกาแฟเหรอถึงจะต้องมาเรียนด้วย
มาเรียน
ด้วยครับช่วงช่วงที่ผ่านมาคือศึกษาหาข้อมูลอะนะครับเรื่องของกาแฟเครื่องกาแฟ จนได้มารู้จักกับพี่ๆทางของทางทีม Segafino Zenati เนี่ยนะครับเขาก็แนะนำแล้วก็มีคลาสให้เรามาเข้าเรียน ซึ่งก็เป็นคลาสอิตาเลียนกาแฟก็มีโอกาสนะครับเราว่างพอดีแล้วก็ตรงกับวันเกิดพอดีวันนี้เราก็เลยถือโอกาสมาเข้าคลาสเพื่อที่
อ่า
อาจจะนำไปเป็นสูตรหรือแบบอะไรทางร้านเดี๋ยวก็ลองดูอีกทีครับ
แสดงว่าวันนี้เดี๋ยวเรามีเข้าคลาสกาแฟทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็อ่าที่ทราบตอนนี้นะครับก็จะเป็นทำเป็น Italian coffee อะไรเงี้ยครับก็เป็นกาแฟสไตล์อิตาลีก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเอ๊ะมันจะต่างกับกาแฟของชาติอื่นๆยังไงอะไรเงี้ยครับรวมถึงกาแฟเมล็ดกาแฟหรืออะไรต่างๆเนี่ยรสชาติจะแตกต่างกันยังไงคือส่วนตัวเราอะเราเป็นคนที่ ดื่มกาแฟแต่อาจจะไม่ได้มีความรู้ทางด้านกาแฟมากการการมาเข้าคลาสนี้มันเหมือนกับเป็นการหาความรู้เข้าตัวด้วยนะครับด้วยความที่เราทำร้านกาแฟทำร้านคาเฟ่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็มาเรียนรู้ครับผม
แสดงว่าในคลาสเนี้ยค่ะนอกจากว่าต้องมานั่งมาลองทำกาแฟเนอะเขาจะมีแบบว่าบอกเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเมล็ดกาแฟอะไรด้วยไหมคะ
คิดว่าน่าจะด้วยนะครับเพราะว่าระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาน่าจะแนะนำอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเวิร์กช็อปหรือว่าเรียนเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวลองมาเดี๋ยวพูดอาจได้อะไรมาแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับผม
ฟุกตั้งใจว่าแบบมาคลาสเนี้ยจะได้อะไรกลับไปบ้าง
คิดว่าน่าจะได้ความรู้แน่ๆเลยครับเกี่ยวกับการทำกาแฟ สไตล์อิตาลี อ่าและอาจจะได้ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกาแฟด้วยคืออย่างฟุกอ่ะเราไม่รู้เรื่องของแบบกาแฟมากเท่าไหร่คือปกติก็แค่ดื่มเฉยๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยกาแฟมัน ถ้าถ้าถ้าเรารู้แบบพื้นๆก็จะแบบว่ามันมีแบบเมเมล็ดของกาแฟมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็รวมถึงขั้นตอนในการชงกาแฟด้วย
อ่า
ซึ่ง เอ่อครั้งนี้เนี่ยที่เรามาเวิร์กช็อปก็จะเป็นการทำกาแฟอีกสไตล์หนึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็น่าสนใจดีเราเราเราอาจจะไม่เคยลองชิมมาก่อนก็ได้มีโอกาสได้มาลองทำแล้วก็ลองชิมในครั้งนี้นะครับ
คิดว่าจะทำอเมอเมริกาโน่สูตรพิเศษหรือเปล่า
อเมริกาโน่น่าจะง่ายไปนะพวกว่าแค่กาแฟดำๆก็ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าเขาเอ่อเขาเรียกว่าบาริสต้าของข้างบนที่คนที่มาเวิร์กช็อปเราอะครับเขาอาจจะมี เมนูอะไรที่แบบมันท้าทายเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องรอดูครับ
แต่เราอยากจะทำกาแฟดำไว้ให้เป็นอะไรพิเศษพิเศษสำหรับใครหรือเปล่า
อ๋อให้กับลูกค้าที่ร้านเหรอครับ <laughs> อ่า
อ่าก็ไม่รู้สิ
อันนี้คนแรกคนแรกที่จะได้ชิมฝีมือจากบุ๊คคิดว่าเป็นใครครับหรือว่าเราตั้ง
อ่าก็ น่าจะเป็นตัวเองก่อน ก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละครับมาลองทำแล้วก็น่าจะได้ลองชิมฝีมือตัวเองด้วยครับผม
แต่แต่ว่าเอ่อกาแฟดำเนี่ยจริงๆก็อาจจะดูธรรมดาไปแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเรียนคลาสนี้อาจจะได้พิเศษสำหรับคนพิเศษหรือเปล่าปุ๊ก
ครับ อ่าแน่นอนครับมาเรียนพิแบบพิเศษพิเศษทั้งทีก็น่าจะต้องได้เมนูแบบพิเศษพิเศษกลับไปให้กับคนพิเศษก็คือทุกๆคนนั่นเองมีโอกาส
อ่า
มีโอกาสกลับไปที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวปุ๊บคุยกับทางแบรนด์แล้วก็นี่บอกเลยว่าแบบแบรนด์ทางนี้เขาสอนมาอย่างนี้เราเอาไปชงให้ที่ร้านแน่นอนฮะ
อ่าฮะเอ่อและอย่างในส่วนของที่ร้านนะคะตอนนี้ค่ะเป็นถึงไหนแล้วเอ่ย
ก็ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็เหลือแค่เอ่อ ตกแต่งแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยแหละครับเรื่องเมนู กาแฟแล้วก็อาหารในร้านครับผม
เราได้ฝึกซ้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ยังไม่ได้ฝึกซ้อมเลย <laughs> เรียกว่าเนี่ยวันนี้มามามาเข้าคลาสเวิร์กช็อปกาแฟก็ถือว่าเป็นแบบ การเรียนครั้งแรกของฟุกเลยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีมีไปเรียนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับผม
ทางร้านที่ว่ามันยังเหลืออยู่มันยังเหลือส่วนไหนปุ๊บที่ยังแบบไม่ไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็เรื่องของทางเมนูเมนูเครื่องดื่มเมนูเอ่อขนมเบเกอรี่ต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เหลือ หาบาริสต้าแล้วก็ส่วนตัวโฟเองก็อาจจะต้องมีไปเวิร์กช็อปเพิ่มเติมนอกเหนือจากวันเนี้ยนะครับแล้วก็นั่นแหละครับก็เกือบใกล้จะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละครับ
ทางนี้เขาจะมีส่งคนไปช่วยฟุกเอ่อแบบทดลองเครื่องที่ร้านไหมคะ
มีครับผมของทางแบรนด์คือน่ารักมากๆคือเดี๋ยวเขาก็จะมีเอ่อไปเวิร์กช็อปให้ที่ร้านนะครับก็ เนี่ยแหละครับก็อาจจะได้สูตรจากทางแบรนด์ไปไปไปด้วยว่าเฮ้ยเขาจะแบบมีเมนูอะไรแนะนำเราหรือว่า วิธีการชงที่จะไปสอนเราด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศดูว่าเป็นยังไงบ้าง
แล้วเราเก็บบรรยากาศเนาะ
ได้ครับก็ฝากติดตามบรรยากาศ
พูดถึงพูดถึงวันวันเกิดวันนี้หน่อยครูครับเป็นไงบ้างเลยครับวันนี้วันเกิดของเราด้วย
ครับผม ก็โอ้ตื้นตันครับคือเราเห็นโปรเจกต์ต่างๆที่แฟนๆทุกๆคน ทำให้เราตั้งแต่ช่วงก่อนวันเกิดแล้วแหละเราก็มีโอกาสแอบเห็นว่าแบบมีโปรเจกต์ที่ไหนบ้างแล้วก็มีเอ่อจัดคาเฟ่ที่ไหนบ้างส่วนตัวมีโอกาสได้ไปตามเก็บมาแล้วบ้างส่วนหนึ่งครับผมแล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่งที่อาจจะยัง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 ต้องหาเวลาไปตามเก็บเพิ่มครับ
เออเห็นเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ปุ๊กแฟนคลับโหร่วม
ก็ รู้สึก
support ให้เราทุกปีเลย
โอ้โหมันตื้นตันแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันทำโปรเจกต์วันเกิดให้กับฟลุ๊คนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆครับ
จะมีของขวัญอะไรพิเศษให้ตัวเองไหมหรือว่าอะไรไหมครับปีนี้
ของขวัญพิเศษให้ตัวเองก็น่าจะเป็นคาเฟ่ร้านนี่แหละครับอ่านี่น่าจะเป็นของขวัญแล้วแหละเพราะว่าคือเราก็ตั้งใจเปิดช่วงวันเกิดเราพอดีให้มันแบบ
คาเฟ่อ๋อ
เป็นของขวัญวันเกิดให้เราด้วยครับผม
ครับ พี่โอมก็อวยพรมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ให้ของขวัญไปแล้วด้วย
ใช่ครับแล้วก็อ่าอวยพรแล้วก็ให้ของขวัญล่วงหน้ามาเรียบร้อยแล้วครับ
เออ เออ
แล้ววันนี้มีคอหรือยังคะมีอะไรหรือเปล่าวันนี้
เออไม่เห็นน่ะ
วันนี้ยังนะฮะยัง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 
เขาชอบเซอร์ไพรส์
แล้วชอบ
เออเขาชอบเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวอาจจะต้องอาจจะติดงานอยู่ก็เดี๋ยวเราดูครับ
เดี๋ยวลุ้นเจอไหมวันนี้พี่ก็ลุ้นลุ้นเจอบ้างไหม
โอ้อาจจะไม่ได้ลุ้นเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาติดงานวันนี้เขาอาจจะติดกองถ่ายกองถ่ายอะไรเงี้ยครับ
ปีนี้ยี่สิบหกแล้วน้องฟลุ้คยังไงบ้างครับเหมือนโตขึ้นอีกปีหนึ่ง
โอ้ครับผม ก็
ยี่สิบหกแล้ว
รู้สึกว่ามันเร็วมากเหมือนกันเนาะไม่คิดว่าตัวเองจะแบบโหยี่สิบหกปีแล้วอะไรเงี้ยคือเรายังแบบ
เออ ครับ
feel คิดว่าตัวเองแบบ ยี่สิบต้นๆอยู่อะไรเงี้ยเออถึงเราจะยี่สิบเราจะยี่สิบหกแล้ว
เออยี่สิบต้นๆแหละ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบหกแล้วเนาะก็ไวเนาะ
<laughs> เราก็ยังคิดว่าตัวเองอายุเด็กๆอยู่ครับ
เออยังไงบ้างครับยี่สิบหกปีแล้วงานในวงการหรือว่าอะไรเงี้ยมันเริ่มอยู่ตัวหรือว่าต้องพัฒนาด้านไหนอะไรยังไงครับ
จริงๆก็รู้สึกว่ามันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอะนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวเรารู้สึกว่า เอ่อต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไม่ประมาทอะไรเงี้ยครับเพราะอายุ เริ่มเยอะเราก็ต้องแบบพยายามไตร่ตรองคิดทบทวนให้ดีๆทุกๆอย่างในชีวิตนะครับ
อันนี้ฟุกก้าวผ่านเบญจเพสมาแล้วเนาะมันเหมือนยังไม่จบยัง
ครับ
มีอะไรไหมครับเป็นของฟลุกเหมือนดีหมดเลยเนาะเบญจเพสที่ดี
ถามว่าฟุกว่าสำหรับส่วนตัวนะก็ถือว่าไม่ได้เจออะไรที่มันเลวร้ายหนักหนาสาหัสมากในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นเบญจเพสที่โอเคอยู่แล้วก็พยายามคิดดีทำดีก็แค่นี้ว่าเออแค่นี้มันก็น่าจะส่งผล กลับมาให้เราแบบดีๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
ได้ข่าวว่าแบบไปเก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้แล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีโอกาสได้ไปเก็บส่วนหนึ่งครับแล้วก็อย่างอย่างที่บอกว่าเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ที่ยังแบบยังเก็บไม่ครบเพราะว่าบางที่ก็เริ่มจัดวันที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับก็มีแอบไปบางที่แล้วก็ยังไม่จัด <laughs> อะไรเงี้ยไปไปเกอร์ ครับ
อ้าว
เอาไม่ได้เช็คก่อนเหรอคะว่าว่าเริ่มยัง
เออไม่ได้เช็คเหรอฟุก
เช็คเช็คเช็คว่าที่ไหนครับแต่ไม่ได้เช็ควัน <laughs> เช็คสถานที่แต่ไม่ได้เช็ควันครับ
อ๋อ เช็คแค่ที่ ครับเออ
ก็เดี๋ยวจะไปตามเก็บย้อนหลังอีกทีหนึ่งครับ
แล้ววันนี้มีแผนเจอกับแฟนๆบ้างไหมคะมีแบบมาแบบ birthday อะไรกันไหมเอ่ย
ก็วันนี้ก็เห็นว่ามีแฟนๆไปไปเอ่อจัดคาเฟ่ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีส่งของให้ที่ร้านที่คาเฟ่นะครับก็คิดว่าน่าจะ เดี๋ยวน่าจะมีแวะเข้าไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อ่าก็เป็นอีกปีนึงที่อาจจะได้เจอกับแฟนๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จริงๆก็ อยากหวังว่าแบบเฮ้ยวันเกิดทั้งทีก็อยากเจอกับแฟนๆครบทุกคนนะครับแต่ด้วยบางทีสถานการณ์และสถานที่มันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยอย่างวันนี้ฟุกก็ต้องแบบมาทำงานแล้วก็ด้วยความสถานที่มันเป็นปิดด้วยเนาะครับก็ก็เลยแบบว่าไม่แฟนๆอาจจะไม่ได้สะดวกให้ให้มาหาที่งานก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสอาจจะแบบหลังจากวันที่หนึ่งหรือว่าวันนี้ต้องรอดูอีกทีนึงครับ
เอ๊ะแล้วเมื่อเช้ามีได้แบบว่าไปแบบใส่บาตรหรือว่าขอพรคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าเอ่ย
ทำบุญหรืออะไรเงี้ยไหม
ก็เมื่อเช้าตื่นมาไปไปทำบุญถวายสังฆทานแล้วก็เอ่อให้อาหารปลาครับก็เป็นก็ทำบุญนะ
ให้อาหารปลาทุกปีปี
ให้อาหารปลาทุก
เออ
นี้เปียกไหมปี
ปีครับ
ทุกปี
นี้เปียกหรือเปล่า
เปลี่ยนไปให้ขนมปัง <laughs> เอาให้อาหารเม็ด
อ๋อไม่อ่านเมน
แล้วแล้วเปียกไหมไม่เปียกใช่ไหมปีนี้รอด
ครับ ไม่เปียกครับปีนี้ไม่เปียกครับปีนี้รอดเพราะเราระวังตัวแล้วเรามีประสบการณ์มาหลายปีแล้วครับ
แล้วได้
มีขอขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมฟลุ๊กให้ตัวเองหรือให้คนรอบตัว
จริงๆก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษก็ขอให้ให้ทุกอย่างมันแบบเป็นปีที่ดีของเราอะไรเงี้ยครับก็ขอให้ตัวเองเจอแต่สิ่งดี
อ่าเอาพี่ก็อวยพรขอให้น้องฟลุ๊คปีนี้มีแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะค
อวยพร
ขอบคุณทุกคำอวยพรครับ
ะขอให้คาเฟ่เฮงเฮงเฮง
เฮงเฮงรวยๆ
ขอบคุณครับ
ซีรีส์ปังๆนะค
สุขภาพแข็งแร
สาธุครับ
ะ
ง
ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณสำหรับคำอวยพรทุกทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
การงานการเงินรุ่งเรือง
รักเมตตา
ความรัก
สาธุครับ
ดีเลิศ
อ่าอินเสิร์ตลูก
ครับ